ครับ สวัสดีครับ กับผม นายทองใบปราบภัย เป็นหมอดินอาสา ประจำตำบลห้วยต้อน อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ สำหรับศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีของผมนี่นะครับ เป็นศูนย์ถ่ายทอดให้องค์ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เกี่ยวกับ การทำน้ำหมักเนี่ย ไอจุลินทรีย์ตัวนี้ หอมเอาไปเทไปฉีดพ่นพ่นทางใบนะครับอันนี้ พ่นทางใบฉีดพ่นไปหรือสิไปเทผสมน้ำเทหดก็ได้ นะครับ การปลูกแฝกนะครับ การบำรุงรักษาดินต่างๆนะครับ ซึ่งในศูนย์นี่ก็สิแนะนำให้พี่น้องเกษตรกร ที่เขามานะครับมามาเรียนรู้ เอาอันนี้เห็น ยาแฝกนั่นนี่พี่น้องเด้อ ยาแฝก งามแท้ ยาแฝกนี่มันเป็นยาที่มีคุณสมบัติพิเศษคือหากมันยาว มันสามารถ ปลูกไว้เลาะฟังสาในการดินสุดดินพังได้นะครับ แต่ก็เป็นมันอุ้มน้ำเฮ็ดให้น้ำ บ่แห้ง แล้วก็การปลูกต้นไม้ การให้ปุ๋ยต้นไม้อย่างต่างๆนะครับ ซึ่งจะดำเนินการอยู่ในศูนย์นี่ นะครับ ที่หลายสิ่งหลายอย่าง ที่พี่น้องสามารถเข้ามาได้ตลอดเวลา นะครับ